มึงพูดเยอะไงหมาอัลฟาหมาอัลฟาหมาอัลฟา
อ่ะเดี๋ยวมึงดูมือถือมึงนะว่าเขาจะยิง ad ใส่มึงไหม
เอ็กจีบอกว่ามึงเอาไงคะอีแม่หมามึงเอาไงคะและนี่คือคำสั่งเสียของแม่หมา
นึกออกไหม เป็นเอกปะ นี่คือ
อายาเซลสวัสดีสวัสดีคร
안녕하세요 จองซื้อสวัสดีค่ะต่อเนื่องไปเลยค่ะกับเอเลียนค่ะ
ั บ มาแล้วแม่หมาอัลฟา
อยากดูมากรู้ปะแต่นี้แบบอุ้ยดูไม่ได้ไม่สามารถ
มึงทนได้ไงวะหลายวันอยู่นะ
แต่คือเอาจริงๆ หลบไม่ค่อยพ้น เพราะว่ายิง ad
หรอ
XG ยิง ad สุด
กูไม่โดนเลย
จริงเหรอทำไมอ่ะเขายิงมาหากูเพราะว่าปกติกูฟังเขาบ่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มึงพูดเยอะไงหมาอัลฟาหมาอัลฟาหมาอัลฟา
อ่ะเดี๋ยวมึงดูมือถือมึงนะว่าเขาจะยิง ad ใส่มึงไหม แต่จริงๆไม่ต้องยิงใส่กูก็ได้เพราะกูจะดูอยู่แล้วค่ะ
อ่าไปวันนี้ XG
XG
X to the G comeback เพลงอะไร
I Y K Y K
เออไอ ไว้
If you know you know ถ้าถ้ารู้ก็รู้อะ
เอ อ ก็ไม่รู้อ่ะ
เออไม่รู้ไง
ไม่รู้ไง
ไม่ทราบค่ะ
หลังจากที่เพลงที่แล้วเนาะ
อืม
กุ๋ยก็เริ่มแบบว่ามีความกังวลกับพี่สาวและน้องสาวว่า XG กับจองซิจะไปต่อกันได้หรือเปล่า
ใช่คือแอบกลัวนิดนึง คือมีเพื่อนคนอื่นที่แบบไม่ได้เป็นคอเคป๊อปไม่ได้เป็นคนเสพลึกอะไรขนาดนั้นน่ะ คือเขาว่าชอบ XG ตอน era Left Right กับ Shooting Star มาก
อ่าใช่มันเป็นเล็บที่ตกคอนช่วงนั้นอืม
ใช่ตกตกคนจริงๆ แต่พอสักพักหนึ่งอ่ะ เรากลับไปเจอเขาใช่ปะเราก็อุ๊ย ยังฟัง XG อยู่ไหมเขาบอกว่า ไม่ได้ฟังแล้วหลุดโลกเกิน อย่างเงี้ยเราก็แอบรู้สึกแบบเสียใจอ่ะ
<laughs> มันเป็น authentic แบบ feedback ที่ดีนะเพราะว่าการที่ตกคนได้ไม่ได้แปลว่าเขาจะฟังเสมอไป
ใช่ ถูกต้อง
ที่แล้วสักสองสามเพลงเริ่มแปลกกุ๋ยก็มาพูดข้างหลังเลยว่าเออเพลงหน้าเขาเริ่มกังวลแล้วนิดนึง
อืม แอบกลัวพี่สาวไม่อินน่ะนึกออกไหมเพราะอยาก react ไง
<laughs>
กลัวแบบ
เออแต่ว่า react ได้อยู่แล้วแต่หมายถึงว่า feedback มันจะเป็นยังไงก็อีกเรื่อง
ใช่ แต่คือก็น้องกลัวฝืนกลัวฝืน เห็นอะไรมาก่อนไหม
ไม่โดนยิง ad ไม่รู้เลย
<laughs> ไม่โดนยิง ad ไม่รู้ เลย
If you know you know แต่ว่าไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยเพราะ don't know สุดๆ
ใช่ I don't know what to do
อันนี้ก็เห็นมาคร่าวๆต่างดาวเหมือนเดิม แต่ก่อนที่จะไปดู React XG อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆให้จองสีด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนในการลงคลิปของพวกเราจ้า แล้วไปดูเพลงใหม่ XG ถ้าเธอรู้เธอรู้
ไป
กันดีกว่า สามสอง
สามสองหนึ่ง
หนึ่ง นี่เลย
โอเค
มึงญี่ปุ่นมาก
ใช่อุ้ยดนตรีแอบแอบปกตินะ
ใช่ มึง
น่ากลัวแต่ไม่มีหัว
ว้าย มึง visual ว่ะ เอาอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยสวยนะ
สวยมากชิซ่า
ฉันหวังว่าจะไม่ใช่ผมจริงนะสงสารหลังหัว
วายวายวาย เธอแต่ฟังง่ายนะ
ยังง่ายอยู่ใช่โอ้ย
เสียงหวานหวาน
<laughs> มาแล้วค่ะเบ้
ตัวตึง
ลูกแม่ อู้ อุ้ยพอนะพี่ฮุกพอนะ
พอเธอ เอา เธอมันฟัง
ไม่ใช่ว่าเพลงนี้ฟังง่ายเพลงนี้ฟังง่าย
ฟังง่าย
If you know you know
โอ้ยมายาผมทองสสวยมากลืมชม มาแล้วค่ะจูลิน
มาแล้วทอมหัวไก่
ทอมหัวไก่ของวงการ
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
น้องจูเลียสวยอ่ะ
น้องจูเลียน มาลาตัวตึง
เนี่ยสวยมากเลยอ่ะ
สวยนะ
<laughs> ทำไมทำไมเปลี่ยนสีผม
นี่ใส่ เออ อุ้ยผมจริงเด้อ
โอ้ my god ฉันชอบมันเนี่ยญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ารักอ่ะ
เธอแต่แต่พีฮุกเพราะ
จริง
นี่พี่ตองเหรอ
พี่ตอง
เออพี่ตองไม่เหมือนพี่ตองแล้ว
ไม่เหมือนพี่ตองแล้วเป็นฮินาตะแล้ว โหมึง โหมึง
You know you know Tell me what you like เธอจะขี่อะไรล่ะ
ขี่อะไรอ่ะ
นี่ไงเขาถามอยู่
มึงอีตัวมาสคอตเมื่อกี้น่ารักอ่ะ ออกกูดป้าจะซื้อ
น้องจูเลียเป็นนางเอก เอ็ม วี ไปเลยเพลงเนี้ยสวยมาก
ว้าว
วายเต้นแรงมาก
วาย
ต้องไปนอนล้างพื้นขนาดนั้นเลยเหรอถ้าเต้นอ่ะ อุ้ยสวย
อุ้ยสวยอ่ะ
If you know you know
มันก็ย่อยง่ายอยู่นะพี่สาว
ไม่นี่ว่าเพลงนี้ดี
ใช่ไหม
เพลงนี้ดี
แยกกันนะงาน production กับงานเพลงงานเพลงอะ mass
อืม
ฟังง่ายแต่งาน
อืม
production อะ if you like you like ค่ะ
<laughs>
นึกออกปะถ้าเธอชอบเธอชอบถ้าเธอไม่ชอบเธอเธอเกลียดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมแต่ฉันกลางๆนะ
กลางๆใช่ไหม
กลางๆ
ก็ยังชั่ว
เออของฉันรู้สึกว่าโอ้ เอ็ม วี ไม่ได้ดูยากขนาดนั้นแต่หมายถึงว่า
มันโดนปรับพื้นฐานมาแล้วหนู
เออมันไม่ได้มันไม่ได้ดูยากขนาดนั้นแต่ว่าเพลงอ่ะส่ง เอ็ม วี
เออเออจริงจริงอันนี้จริง
อ่ะเพลงส่ง วี แล้วว่าแล้วเราว่า member
รวมเออ member member
ส่ง เอ็ม วี อีกทีหนึ่งหมายถึงว่ามันก็เลยทำให้ไม่ได้ดูแบบวิอะไรอ่ะอย่างเงี้ยขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเพลงที่แล้วอ่ะไม่ไหว
อืมอืมอืม เพลงที่แล้วที่เธอดูคือ something something ain't right ถ้าให้พูดตรงๆเราค่อนข้างชอบเพลง
อีอี ระเบิด
XG สไตล์นี้
อืม
โทนแบบ something ain't right left right shooting star อะไรประมาณนี้เป็นกลิ่นแบบกลิ่นหวานหวาน easy listening ฟังง่ายๆอ่ะเรารู้สึกว่า XG ทำได้ดีในช่องเรื่องนี้
อืมเพลงฝั่งแข็งแรงแข็งแกร่งก็ทำได้ดีมากๆนะ มันอาจจะต้องเป็นคอคอแฟนประมาณนึงอ่ะที่จะแบบเออจะชอบอะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่ใช่
Woke Up สนุกนะคะทุกคนยังเน้นย้ำว่า Woke Up เป็นเพลงที่ดีมาก
ใช่ใช่ถ้าให้เรามองอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าโอเค composition ชัดแล้วแหละชัดมากๆแล้วว่าจะต้องไป way นี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันน่ะเราก็แอบรู้สึกว่าถ้าเขาปรับให้มันเสพง่ายแล้วก็ mass กว่านี้ จะตกคนได้มากขึ้นมาจะได้ไม่ต้องยิง ad ขอโทษ
ๆ
แต่แต่ในขณะเดียวกันเราก็แอบเสียดายว่าถ้าสมมุติว่าเขาจะกลับไปแบบปกติอ่ะ
บอก เออ
เราก็แอบรู้สึกว่ามันก็แอบเสีย identity เพราะตอนนี้ในฐานะแม่อะก็อยากให้มีคนเข้าด้อมมากขึ้นแต่ก็ต้องพูดตรงๆว่าความแปลกอ่ะมันเอาคนบางกลุ่มออกไปนึกออกไหม
เอ็กจี้บอกว่ามึงเอาไงคะอีอีแม่หมามึงเอาไงคะ
<laughs> คือคนชอบอ่ะมันชอบอยู่แล้วแต่เราก็อยากให้วงไปได้ไกลกว่านี้ mass กว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ามันไปได้ไกลกว่านี้ถูก ถูกต้องยากนะเพราะว่า
อืม
identity วงก็สำคัญแล้วแล้วเรารู้สึกว่า
ถูก ชัดแล้ว
ค่ายเนี้ยไม่ปรับง่ายๆแน่นอนแบบดันเลย
อืม จริง อืม
แล้วอะแต่ว่าอยู่ที่ว่าเขาจะนำเสนอเพลง title หรือว่าเพลง pre-release หรือว่าเพลงในอัลบั้มแนวไหนมากกว่าเพราะเรารู้สึกว่าสมาชิกทุกคนทำได้อยู่แล้ว
จริง จริงคือถ้าให้พูดอะ member ทุกคนแบบเป็น all rounder เกือบทั้งเกือบทั้งวงก็เลยแอบเสียดายที่ถ้าสมมติว่าสุดท้ายแล้ว XG จะอยู่ในวงการในฐานะวงที่ค่อนข้าง niche ไปตลอด
อาจจะต้องมีเพลงที่ย่อยง่าย mass mass เหมือน Shooting Star หรือ Left Right อีกสักหนึ่งเพลง
ใช่
เพื่อที่จะดึงคนเข้ามาถ้าถามว่าจำเป็นไหมคือไม่
แต่ในขณะเดียวกันน่ะก็ต้องยอมรับในความกล้านะเว้ยที่แบบสุดท้ายแล้วฉันจะยืนหยัดในความเป็นตัวตนอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออเขากล้ามาตั้งแต่การตลาดของเขาแล้วมันคือการทำการตลาดที่ไม่ได้ follow อะไรเลย
จริง
ก็หวังว่า XG จะแบบว่าไปได้สูงกว่านี้หรือไม่ก็ขอให้รักษา step หรือว่าประมาณนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็เอออาจจะมีสักหนึ่งเพลงที่กลับมาเพื่อให้ตัวเองแบบดันถีบตัวเองขึ้นไปได้อีก
อืม เพลงที่ใครๆก็รู้จักอ่ะ
เออยัง
เหมือน I am the best ของ ทู เอนตี้วันหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือน
อ่าเหมือนจี
G Girl Gen อะไรอย่างเงี้ย
เออมีเพลงนั้นสักหนึ่งเพลงอ่ะแล้ว
ที่แบบเดินไปไหนคนก็ร้องตามอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเราเรารู้สึกว่า XG ยังไม่มีเพลงนั้นซึ่งถ้ามีเพลงนั้นขึ้นมามันก็จะดันวงขึ้นมาอีก
มันก็จะไปเลยใช่
ถูกต้องถูกต้อง
ทีนี้พูดในฐานะคนเป็นแฟนคลับอะถ้าสมมติว่าจุดเนี้ยน้องไม่ไปถึงในระดับนั้นน่ะเราพอใจกันในระดับนี้นะ
อืมอืม
ไม่ได้หมายความว่าระดับที่เป็นอยู่นี้น้องนูกูหรืออะไรไม่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแต่ว่าเพื่อให้น้องแมสยิ่งขึ้นน่ะไปถึงในขนาดนั้นก็ดีแต่ถ้าไม่ไปไม่ว่าอะไรเอออะไรอย่างเงี้ยเป็น
เออ และนี่คือ
นี่คือ
คำสั่งเสียของแม่หมา
<laughs> จริงเพราะแอบกังวลว่าถ้าเพลงตัดไปแปลกกว่านี้ คนจะยังดูอยู่ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านั่นแหละประมาณนี้เนาะกับ React
ประมาณนี้สำหรับวันนี้
If you know you know ของ XG จ้าสำหรับใครก็ตามที่แวะเวียนมาดูจองซิสเป็นครั้งแรก อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งสามารถคอมเมนต์พูดคุยแวะเวียนไปดูวิดีโออื่นของช่อง ถ้ามีการพูดถึงเราใน Twitter อย่าลืมใส่ hashtag จองเวรซิสตลอดด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าอันยอง
จองเวนซิส อันยอง